สวัสดีนะคะ สวัสดี พี่น้องปองป่ายสุผู้สุคนนะคะ มื้อนี้สาวภูธรจะพามานึ่งกอยค่ะพี่น้อง กอยปลาเฮานี่แหละค่ะ ค่ะได้มาแล้วเราก็มาทำการล้างแล้วก็นึ่งเลยค่ะ นึ่งคือข้าวเหนียวเฮาแหละค่ะ นึ่งทิ้งไว้สักพักนะคะ นึ่งทิ้งไว้โดนเติบแล้วพี่น้อง เฮาก็กลับข้างเรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็สุกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ แล้วเราก็กลับข้างให้เรียบร้อยเราก็เลียแนมเบิ่งว่าถ้าสุกเราก็เอาออกได้เลยค่ะพี่น้อง ค่ะ อันนี้เราก็ นี่ค่ะเอาลงใส่กะละมังนะคะ ใส่กะละมังเพื่อที่ว่าเราสิคนใส่น้ำตาลนะคะ ถ้าเราทำร้อนๆแล้วก็ใส่น้ำตาล น้ำตาลก็จะละลายเร็วนะคะ น้ำตาลมันสิเปื่อยเร็วค่ะพี่น้อง เพื่อเป็นการประหยัดเวลาเราก็เลยต้องทำตอนที่กอยยังร้อนๆอยู่ แล้วก็เราก็จะได้บ่ต้องเสียเวลาทำน้ำเชื่อมนะคะ นี่ค่ะเราก็จะคนๆนิดนึง อืม โรยน้ำตาลเม็ดลงไปเลยค่ะ น้ำตาลทรายนี่แหละค่ะ โรยๆลงไปแล้วเราก็ คลุกเคล้า คลุกเคล้าให้ ให้น้ำตาลนะคะ ละลายนะคะ เราคลุกเคล้ากันดีๆพุ่นล่ะค่ะ ให้น้ำตาลเพิ่นละลาย เพิ่นเปื่อยเบิดพุ่นล่ะค่ะพี่น้อง คลุกอยู่โดนเติบแล้วค่ะพี่น้อง เพื่อที่น้ำตาลจะได้ละลายทั่วถึงเนาะ มันก็สิได้เข้า เข้ากันเนาะค่ะ คลุกแล้วเราก็คันว่าย้านบ่พอดีเราก็ใส่ลงไปอีกนะคะ เราต้องรีบใส่นะคะ ตอนที่กลอยยังร้อนอยู่ ถ้าเราใส่ตอนเย็นแล้วน้ำตาลจะละลายช้าค่ะพี่น้อง เราก็ใส่ลงไปเลย คลุกเคล้ากันให้เข้ากัน เราก็จนเราแน่ใจพู้นล่ะค่ะว่า น้ำตาลเพิ่นละลายเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ เราก็ตรวจเบิ่ง ชิมเบิ่งนะคะ ว่า น้ำตาลละลายแล้วพอดีบ่ นัวบ่ แซ่บบ่นะคะ ถ้าแซ่บถ้านัวแล้วเราก็ ใส่มะพร้าวนะคะ อันนี้เป็นมะพร้าวอ่อนนะคะ ที่เราใส่มือลิงขูดไว้นะคะ มะพร้าวนี่เราก็จะ โรยเกลือไปหน่อยนึงนะคะ ในมะพร้าวเราจะเอาเกลือคลุกๆลงไปนิดนึงนะคะ เพื่อสิให้เพิ่นนัวนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะทุกคน หนึ่งก่อยค่ะพี่น้อง หนึ่งแบบบ้านเฮานี่แหละค่ะ อาหารง่ายๆ เมนูง่ายๆนะคะ พร้อมทานแล้วนะคะทุกคน เนี่ย หนึ่งกลอยข้าวเหนียวข้าวเจ้าผสมกันนะคะ ชอบก็กดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้เป็นกำลังใจให้สาวภูธรเนี่ยด้วยค่ะ จะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกเลิฟที่เขามาให้บ้านหลังน้อยๆฝากบ้านหลังน้อยๆหลังนี้ด้วยนะคะ รักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ บ๊ายบายนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ